เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ตามติดชีวิต ของคุณแม่พังหางดีกับ น้อง พลาย มิ่งมงคลนะครับ อาการล่าสุดหลัง คลอดได้ สิบสองวันครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง ร่างกายแข็งแรงดีหรือเปล่า หรือว่า ยังไง เอาขอเสียงคุณแม่พังหางดีหน่อยเร็ว เสียงหน่อยเร็วเสียง ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงสวยเร็ว วันนี้ เราจะพามาดูพี่มิ่งนะครับ สวัสดีครับ พี่มิ่งครับ พี่มิ่งครับ พามาดูพี่มิ่งนะครับ เพิ่ง เล่นน้ำเสร็จนะครับ สวัสดีครับ ดู ตัวเล็กของเรานะครับ เพิ่งคลอดได้ สิบสองวันนะครับ ร่างกายตัวนี้แข็งแรงมากครับ ดูครับ กำลังกินนมเลยครับ อ้าว ผู้ใดมากวนวะ คนสิกินนมไหม เอ้ย เขินครับ เขิน นมเขิน โอ้ยใกล้เลยครับ เขินแห้งครับ บ่กล้ากินเลยครับ แซ่บปะครับ ดูครับอาการ คลอดได้สิบสองวัน ร่างกายก็แข็งแรงครับตอนนี้ กินนมเก่งครับ กินตลอดครับ กินแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาแล้วก็มากินอีกครับ ชีวิตเหมือนกันกับเด็กเลยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ กินเก่งครับ ฟังเสียงครับได้ยินไหมครับ น้ำนมคุณแม่ก็เยอะครับ พี่มิ่งของเราก็ดูดกินเต็มที่ครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่มิ่ง ทักทายก่อนเร็ว ทักทาย เอฟ ซี ก่อนเร็ว เฮ้ย สลับข้างกินครับ เดี๋ยวนี้ เก่งแล้วครับ สลับข้างดูดนมคุณแม่เลย พี่มิ่ง ดูครับดูคุณแม่ คุณแม่มือใหม่ครับ พังแม่ห่างดี เพิ่ง เล่นน้ำเสร็จครับ เย็นสบายวันนี้ เย็นสบายครับ ร่างกายแข็งแรงทั้งแม่และลูก ดูพี่มิ่ง หลบใต้ท้องแม่อย่างเดียวครับ ไม่ยอมออกไปไหนเลย เอาแล้วครับ ง่วงแล้วครับ หาที่นอนก่อน ไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว ง่วงแล้ว โอ้ย นอนเสียนอนนอนเสียนอนโอ้ย โอ้ย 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 หาที่นอนก่อนครับ โอ้ย บ่ไหวแล้ว อยากนอนแล้ว นี่ คุณตาพี่ก็เอาหญ้ามาให้ แม่หางดีครับ กินอร่อยมากครับ ดูครับดูแม่หางดีเรา เคี้ยวอย่างอร่อยเลย กินเยอะนะครับแม่หางดี เพื่อจะได้มีน้ำนมเยอะๆให้พี่มิ่งของเรากินครับ ดูพี่มิ่งของเรา พี่มิ่งเราไปไหนเนาะ มีพี่มิ่งของเราเห็นคุณแม่เคี้ยวหญ้าก็ อยากจะเคี้ยวเหมือนกันนะครับ ดูครับดู อีกสักหน่อยพี่มิ่งของเราก็จะแย่งหญ้าคุณแม่กินแล้วนะครับ ดูครับ ดูพี่มิ่งเราทำอะไรครับ พี่มิ่งทำอะไรครับพี่มิ่ง พี่มิ่งอยากกินหญ้าเหรอครับ เฮ้ยมีเขียวไปนั่น มีเขียวไป เขียวว่ามีสิไปกินโอ้ย ฟันยังไม่มีเลยนะครับ จะเคี้ยวหญ้าแล้ว กินนมไปก่อนนะครับพี่มิ่งครับ มิ่งกินนมไปก่อนครับอย่าเพิ่งกินครับพี่มิ่งกินไม่ได้นะครับหญ้าครับ ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่มิ่งครับ หลบใต้ท้องแม่อย่างเดียวเลย เริ่มจะหาที่นอนแล้วครับ อืม ขอฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับผม